สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้อีกแล้วนะไอ้แชมป์นะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ หมอนี่แม่ โอ้ยสุดได้เนี่ย อยากให้ได้คลิป
เป็นแนวใดบ่
อ๋อ ก็พี่ไม่มีคลิปลง เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ไอ้แชมป์เอ้ยมันจะได้ขายว่าขี่ยางเนี่ย ฮะ จะได้ขายบ่
ไปเอาหกล้อมาช่วยผมหน่อยครับ
อ้าวเท่าแก่เขายืนดูนะพี่น้อง เท่าแก่ยืนดูนะ โอ้ย ผู้รับเหมาไล่ไงครับ มาก็โดนเลยนะ
งานเขาแล้วครับ
เอา
เข้าครับ
เก็บขี้ยางแล้วแต่ออกบ่ได้พี่น้อง
โอ้นี่ครับ ยางเต็มรถเลยนะ โอ้ยหนอมึงนี่หนอ โอ้ผู้ว่ามันออกไปไหนมันก็คือว่าไปทางพูน
กลัวพี่แซมแล่นขึ้นมามั้งนี่
อ๋อมันลื่นใช่ไหม
เอ๊ะมันลื่นมานี่นะ
อ๋อ
มันสวัสดรอบ
เอาอีกแล้วไอ้แชมป์นี่โอ
เอาอีก้แล้วเพิ่งสองรอบ
สองรอบเลย
โอ้ยครึ่งล้อเลยว่ะ
ครึ่งล้อเลยแหละโน
เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันสิขึ้นบ่หาแนวยาก
มันจะขืนยั้งน้ำเต็มล้อ เอาขุดไปขุดไปเออ ดิ้นให้ดูก่อนดิ มันดิ้นได้ไหม
ดิ้นไม่ได้เลย
ทิ้งดินทิ้งจมเลย
ถ้าดิ้นได้ไปแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รอให้มันถ่ายคลิปหรอก
เอ้ยพวกเองทำไมให้ลูกพ่อแก่เองทำคนเดียววะ
ดัดนิสัย
เอาดัดนิสัย
ดัดนิสัยเขาแก่หน่อย
ดัดนิสัยพ่อแก่ โอ้เอาเวียดนามเอา
มันก็
ยางเต็มรถแล้วพี่น้องจะออกบ่ได้เลยบัดนี้งาน
งานเขาเลยครับมีงานนี้ครับ
งาน <laughs> มีงานอีกบ่
ขายยางได้1,000จ้างค่ารถไถมาเข็น2,000ขาดทุนมาก
<laughs> ขาดทุนเลยครับงานนี้
ดิ้นไม่ได้หรอวะ
กำไรเห็นเห็นนี่ขาดทุนตรงไหนเนี่ย
กำไรเขาเลย
เอาเถ่าแกด้อมๆมองๆครับยังไม่รู้จะทำอะไรต่อไปนะ
แซมไปเอารถหกล้อมา
โม <laughs> เอารถหกล้อมา ป๊าดมึงคือสู้เด้มึงให้กูจักบาทมึงให้กูเอารถหกล้อมาไหม
ให้500ไป
ให้500 เอ้ยพวกเองไม่ช่วยเข็นนี่
ทิศมา เห็นนั่นหรอวะ
เอาอีกแล้วครับ
แซมตั้งกล้องบนต้นปาล์มนะแล้วมึงคุยวะ
<laughs> มันตั้งไม่ได้
ใจดำจัง
<laughs> เอาแล้วนะพี่น้อง เอา เอาไม้ออกก่อนวะ
เอามามันขาดใหม่มันขาดใหม่
เหนื่อยเลยครับ เออเนอะ
เอาหลังไม่ไป
หลังบ่ไปนะ
ไปแล้ว หน้าซีดแล้วเนี่ย
น่าซีดแล้ว
แย่งถ่ายกูอีกอะ
<laughs> โอ้ย เอา อีกแล้วนะพี่น้อง
จริงได้ขุดไม้ค่ะ
ใส่กี่ว่างถอยหลังอ่ะ
อ๋อใส่เกียร์ว่างถอยหลัง มึงไม่เอาขี้ยางลงก่อนวะ
มันไม่หนักหรอก
ใช่นี้มันไม่หนักน่ะ มึงทำไมรู้ว่ามันไม่หนัก
เดี๋ยวมึงไปใต้ท้องรถ
โอ้พูดออกก่อน
เซมเด่นได้อีก
ฮะ
พูดแล้วก็เอาใหม่
ทำดิ
ยังไม่ขึ้นนะพี่น้อง
เออยังไม่ขึ้นอยู่
<laughs>
เขาก็เห็นอยู่ไม่บอกเขาหรอก
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
มาได้ไหม
มาหน้ามั้ง
นี่มึงเอ้ย
<laughs>
ขับมาไม่มีไฟ
ลูกน้องกับท่อแกครับ <laughs> จัดกัน3 คนเลยนะ
ใจดำวะ
ใจดำ
กูติดตามมึงนะกูจะเอาออกวันนี้แหละ
<laughs> โอ้ย โว้ <laughs> มาใส่กูอีก มันติดกระโปรงหมดแล้ว
มันเลยไปแล้วครับ
เออ หารถไถมาไปรถไถแถวบ้านมึงไม่มีนี่ ฮะ
มานี่ก่อน
อะไร
มานี่
อะไร <laughs> รถไถบ้านมึงอ่ะ มีไหม ใครมีรถไถ ไม่ไปเลยนะพี่น้อง งานเข้าแล้วครับ มาแกะขี้ยางแต่ขาดทุนครับ <laughs> ขาดทุนเลย โอ้ยบอกโจ๊ก ทำงานหน้าฝนนะ ทำงานหน้าฝน
หน้าฝนดูหน้ากูซีดแล้วเนี่ย
<laughs> คุยโทรศัพท์กัน <laughs> ไฟจะรับมึงเนี่ย
มันลำ
ตะซุยดิ
มีรถคันเดียว
ใช่ไหม
แต่หน้าจอเดี๋ยวเกม
อ๋อเดิบ อยู่ใส่วะ
อยู่บ้านมั้ง ทำไมเสียงโทรศัพท์เป็นอย่างเงี้ย
มันยังไม่ติดไง
ก็ใช่ไง
<laughs>
มันไม่ติดเหรอ
ให้พี่ตามาลากให้นะ อยู่ไหมนี่
ไม่อยู่หรอมั้ง
ไม่อยู่หรอกมั้ง
ใช่ขับไปให้หน่อยวะ
ขับไปไหน
ขับไปหาบางตาดิ
แกอยู่บ้านไหม
อยู่ไป
ให้ลูกน้องมึงขี่รถกูไป เครียดแล้วนะ ตอนแรกจมอยู่ตรงไหนติดอยู่ตรงไหนตอนแรก
กำลังจะไปนู่นเบี้ยวมานี่ตามย่ามาเลย
<laughs> อ๋อมันถลายนี่ อ๋อมันถลายมันถึงนี่เลยเหรอ
จากตรงนี้ไปนู่นเลย
อ๋อนี่ครับรอยมัน
รอยมันเลยรอยรถ
<laughs> ใช่เนี่ยแค่มันนี่รอยล้อนี้จ้อ
นี่ฝั่งนี้มานี่
นู่นล้อนู่นอยู่นู่นนี่ล้อห้อยล้อพุ่นอยู่พุ่น นี่ล้อนี่แหละ
มันมาไงวะ
มันน่าจะมาตรงปุ๊บมาติดตรงนี้เลย
พี่มาตรงเลยดูล้ออ่ะ
เอาตอนแรกมึงมาทางนี้ไม่ใช่นี่ เนี่ย เออแล้วตอนออกทำไมไม่ออกทางนี้
ให้ลูกน้องเรียกเอาต้นนี้ออกให้ก็ไม่เอา
มันบอกว่ามาทางนี้พี่
อ๋อ <laughs> ทั้งสามมูมึงกันแหละ เครียดแล้วนะ เครียดแล้วเท่าแก่เครียดแล้วโอ้ย
ว่าไงวะ
เอา
รถไถหลัง
นั่นดิขนาดน่ะ
รถไถตาหลังคานี่ดิ มันมีแนวลาก
ผมมีแนวลาก
ตาหลังคานี่ไหม
เชือกเชือกไม่ไหว
โอ้ยเชือกเนาะ
วัวพี่สองตัว
เออนี่ใส่ให้เป็นประโยชน์
กิน เอาเราไปบอกตาพี่หน่อย
นี่รถพี่อยู่เนี่ย
คันไหนเนี่ย
คันสีขาว
สีขาวหรือสีเทารถมึงสีเทาแท้ๆมึงยังจำไม่ได้หรอ โอ้
ๆเริ่มเครียดแล้วเริ่มมาแล้วนะ เริ่มจะโวยวายแล้วไอ้แชมป์นี่บุกโยก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
ครึ่งล้อมึงดูดิทำไงอ่ะ
<laughs> ทำไงคิดไม่ออกเลยนะไอ้นี่ก็เคลียร์หญ้าเล่นครับ น้องเขาแต่ละคนครับพี่น้อง
ไม่มีอะไรทำแล้วพี่
โอ้ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำแล้วโอ้ยับยับมีแต่คนยับยับนะ ไอ้อีกแล้วไอ้แชมป์โอ้ยมึงนี่เนาะ
มันเป็นสูตร
เขาคุยกันกะฟูฟูอย่างนี้เลยเนาะ
เขากลัว
อยากให้ได้คลิปไง
อยากให้ได้คลิปอยาก
อ๋ออยากได้ให้ได้คลิป
เดี๋ยวช่องมันจะว่างไง
อ๋อเดี๋ยวช่องมันจะว่าง
เดี๋ยว FC ตามหาหรือ 3-4 วันหายอีก
นี่ครับมันทำคลิปให้ผมนะครับ FC ต้องขอบคุณมันนะ
ลงทุนไหมล่ะ
บกจกนี่โอ้ยดูแหนบมันติดหนี่หมดแล้ว
ไอ้กระบอกมันเข้าแล้วมันเลยไปบ่ได้
เออกระโปรงกับกำหมดแล้ว
ก็นั่นแหละ
นี่นะคะลากมาจากนู่น
ไม่งั้นจะนั่งแบบนี้ไหมล่ะ
<laughs> อ่ะนั่งเฝ้าง้อไปพี่น้อง นี่ฮะ ก็ ติดตามคลิปหน้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเนี่ยเอ็กอีกไอสัตว์
เอ็กไม่ออกแล้ว